หนึ่งสองสามสี่นะนะ
มันฟาดหัวใจกลางล่างนะคะ
ห้ามเอามือปิดหน้าดิ
นานกูล่างมาแล้ว
อย่าเอามือปิดนะ อีดำหน้าเหมือนควายเกี้ยว
มันเห็นน่ากลัวเลย
อีดำหน้าเหมือนควายเกี้ยว
มึงใกล้ไปอีก
สรุปแล้วครูบอกเฮียจะอะไรนี้
บอกให้รีวิว
มึงบ่าไหวเนี่ยจะอ้วก
รู้แล้วครู รู้แล้วครู
อีด้ามไผ่โทรมาเนี้
อืม
คนส่งของกะไปไหน ไปไหน
ใจ
ไปโบ๊ะกับเป้า
เสียงอุบาทที่กูต้อง
ใช่
คนแถวๆเนี้ยแต่เสียงเสียงแบบอ๋ออุบาทมาก
โอ้ก็แฟนเก่าอีปินโทรมา
ไข่โทร ภาพเสียงอุบาทอุบาท
มาใครก็มาหามันบอกพวกอีแล้วมันก็บอกเสียงอุบา
ไปโบทลุมแล
ไปบอกลุงมาแน่
ไปโบนลุ่มกา
หนึ่งสอง
โอ้ยเจ็บ
ทุกคนจะอัพไปถึงไหน
คอนเทนต์ชีวิต
อยากได้คอนเทนต์ชีวิตฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมผัดไทยต่อตีแต่มาเที่ยวนั่งเงี้ยซับ
เออ
ไปกลับบ้านด้วยกันไป
เรื่องจริง
มึงจะเฟกนิ้วเพื่อ
มันคือเรื่องจริงค่ะ เดี๋ยวไปดูหลักฐานได้เลยค่ะ เป็นหอยเขี้ยวสองอันซับของจริง
นี่ค่ะเมื่อกี้เราไปเอานี้มานะคะ
อีด้านมันติ๊กของเราอีก
นี่นะคะวันนี้เราจะมารีวิว ลูกยางนะคะนี่ค่ะ ลูกยางนะคะ
กินได้ไหมคะอันเนี้ย
กินได้ค่ะลองดู
น่าทานกันเหรอ
ขอหลักความเป็นจริง ตอนนี้เราสัมภาษณ์อยู่ อ่ะ
ยาก
หนึ่งสอง โอ้ยแล้วจะโทรมาทำไมเนี่ย
ไผ่
ถ้ามันไปเอาเบอร์มึงมาจากไหน
มึงลองเพลงเปิดเสียงเหรอ เปิดลำโพงเหรอ
ฮัลโหลเจ้า
เปิดลำโพง
อะไร
เปิดลำโพงเหรอ
บ่ต้องแอบ ของบ้าของบอยอย่างกูสั่งกี่โมง
นี่เหรอหนูเพลง
ฉันจำเสียงได้ฉันเป็นคนไม่ได้โง่มี member มี
ใครใคร ใคร
ไข่
มาฟิล์ม
ใคร
สิบโอ
ส่งของตรงไหนครับ ผมไม่ได้สั่งของนะครับ ระดับผมไม่สั่งครับของ ผมสั่งมาลงไปโกดังครับ
อีดำสั่งเมียนซื่อ
อะไรนะครับ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอฮะ
มึงว่าฉันหม่อมหลวงแล้วนะ
เออไม่เนาะ
เอา
เออ
ไม่ไปเอาเพิ่มมึงมาที่นี่
กระจอกหลอกง่อยมาอีดอกจะโทรกระโทรแบบ
แล้วมารีวิว มันกินได้
มาหนึ่งสองสาม อันนี้กินได้ไหมคะ
มันกินได
ลูกนี้อ่ะ
้
แต่กี้หนังเฮียนคณิตจะให้จะห้องอี
กินได้
เออ เครียดไง
ซื้อมะนาวลงอาหาร
โอ๊ย
จะไปซื้อมะนาว
อืมโอ๊ยอีเปรตเด้อ
บอกแล้วฟังเสียงอีดำเป็น.